ครับผม ในฐานะผู้อำนวยการภาคใต้นะครับวันนี้เราต้อง ระดม ปัญหาเก็บปัญหาต่างๆของพี่น้องเกษตรกรที่ ตามองค์กรต่างๆที่ที่มีอาจจะมีแกนนำหรือที่มีความขัดแย้งกันบ้างนะครับมารับปัญหา รับฟังปัญหาทุกภาคส่วนนะครับและพยายาม รับฟังแล้วก็เอาประมวล ข้อประมวลทั้งหมดมาปรับปรุง
พี่ขอปิดออกเลยนะคะ
นะครับแล้วก็อาจจะเชิญแกนนำต่างๆองค์กรต่างๆมาร่วมกันนะครับแสดงความคิดเห็นร่วมกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะเก็บข้อมูล ของพี่น้องที่มีปัญหาแล้วงานมันจะได้เดินนะครับเอาปัญหาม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 าแก้กันนะครับเมื่องานจะได้เดินขึ้นนะครับรวบรวม คณะกรรมการทั้งเก่าทั้งใหม่ ขอเสนอความคิดต่างๆมานะครับรวบรวมในการแก้ปัญหาพี่น้องโดยเฉพาะของกองทุนฟื้นฟูเนี่ยเราต้องต้องตั้งหลักว่าเราใช้ พรบนะครับเจตนารมณ์ของกองทุน ให้ให้ได้มากที่สุดนะครับการแก้ปัญหาเกษตรกรอย่างตรงจุดนะครับอย่างตรงจุดนะครับให้เกิดประโยชน์แก่พี่น้องเกษตรกรรักษาที่ดินทำกินไว้ให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าเจตนารมณ์ ผู้บุกเบิกมาตั้งแต่แรกเจตนาอย่างนั้นมานะครับว่าทุกวันนี้ การค้าเสรีก็ช่างนะครับการเปิดประเทศเปิดค้าหุ้นก็ช่างทำให้ประเทศไทยเนี่ยเสียโอกาส ทางการค้าเพราะเราเป็นเมืองการเกษตรนะครับเป็นเมืองการเกษตรซึ่งถ้าจะเอาไปไปแข่งขันกับตลาดโลกเนี่ยจะสู้ลำบากนะครับเพราะฐานของเราเนี่ยการเกษตรเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องสนับสนุนนะครับกลุ่มเกษตรกรที่มีความเข้มแข็งและเป็นไปได้นะครับทำให้องค์กรเข้มแข็งนะครับให้ยืนอยู่อย่างพอเพียงตามพระราชดำริให้ได้นะครับนี่คือ อ่าเป็น เจตนารมณ์ของกองทุนฟื้นฟูนะครับแล้วก็พยายามประสานความร่วมมือทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็ผมก็พยายามเป็นตัวแทนหมายถึงว่าจะเป็นกลไกหนึ่งนะครับซึ่งจะทำให้กองทุนขยับไปได้ตามเจตนารมณ์นะครับของพี่น้องที่ตั้งตั้งหวังเข้ามานะครับที่ก่อตั้งกองทุนขึ้นมานะครับขอเป็นอาสาเป็นตัวแทนเป็นกลไกเฟืองหนึ่งนะครับสนับสนุนแล้วก็จะประสานสำนักงานทุกจังหวัด นะครับ รับข้อมูล ทุกทุกจังหวัดเข้ามานะครับ ก็ก็นี่คือ เป้านะครับเป้าจะทำให้พี่น้องได้ประโยชน์สูงสุด นะครับนี่คือเป้าที่ของภาคใต้เตรียมไว้นะครับ ครับขอบคุณครับ